ได้
แล้วถ้าเกิดพี่ <laughs> อย่างเงี้ย
ก็ได้
เหรอ
ได้เหมือนเดิมใช่
มุมนี้ก็ได้
ใช่
พี่ก็ยังอยู่ตรงกลางอยู่เหรอ
ใช่ครับอยู่ตรงกลาง
อ๋อถ้าพี่อยากแบบจะอยู่เยื้องๆกลางหน่อย
ตรงนี้ได้
เป็นสาย เอออย่างเงี้ยเหรอตรงนี้ได้ไหม
ได้
แล้วก็ทำเป็นคุยกับไอ้นี่เป็นผู้ชม
อืม
เนี่ย ว่ายังไงโคโรนา
อืม ได้
ได้ไหนไหนชัดลองนั่งดิลองนั่งดิ คุยกับโคโรนาไป
เอ้ยว่าไง มาไงมาไงมานี่หน่อยสิ ได้
เออในหันเอียงเอียง
อุ้ย
อุ้ยอุ้ย
หลอกมาเนี่ย
เออ อืม
สวัสดีครับ
อืม
เธอมานี่หน่อยสิ เป็นยังไงบ้างอะไรอย่างนี้
อืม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 
ได้ใช่ไหม
แต่ตรงเนี้ยชัดนั่งหันหน้าแบบลองคุยกับไอ้แก้วน้ำเนี้ย ที่ว่าระยะสายตามันน่าจะ เพราะตรงวุ้นมันเหมือนหันหลังเหมือนหันข้างเกินไป ถ้าหันอย่างนี้น่าจะกำลัง
ว่าไงแก้วน้ำใส่อะไรมา
เออ เออ
กาแฟป่ะ
<laughs> คุยกับแก้วน้ำเออโอเคอยู่นะเออเออ
ได้ เนี่ย
เออได้อยู่มุมเนี้ยเออเออ เออเดี๋ยวมาดู